หมอรู้ปะ ภูเขาไฟโอลิมปัสคือชื่อของอะไร
ก็ชื่อของภูเขาไง
ก็ใช่ แต่มันเป็นภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ แล้วมันแปลกตรงไหนอะ
ก็เป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล
เฮ้ย จริงดิ
เออ
ภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล แล้วมันอยู่ที่ไหนอะ
มันอยู่บนดาวอังคาร
บ้าจริงเหรอ
จริง
โอ้
เฉพาะปากปล่องภูเขาไฟเนี่ย ก็กว้างมากกว่า หกสิบ กิโลเมตรแล้ว
โอ้โหกว้างขนาดนั้นแล้วฐานมันจะไม่กว้างชิบหายไว้ป่วงเลยเหรอ
ฐานมันอะกว้างตั้ง ห้าร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร
เกือบกรุงเทพเชียงใหม่เลยนะนั่นน่ะ
ก็ใช่อะดิ
โคตรใหญ่เลยนะ
เออดิ
แล้วอย่างนี้มันจะสูงเท่าไหร่วะเนี่ย
สูง ยี่สิบห้า กิโลเมตร
อืม
สูงกว่าภูเขาเอเวอเรสต์สามเท่า
เฮ้ยจริงดิ
เออ
แล้วเขาไปเจอมันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ตอนแรกอะนักดาราศาสตร์คิดว่าเป็นภูเขาธรรมดาธรรมดานี่แหละ
อืมเหรอ
ตอนนั้นเขาเรียกว่า Nix Olympica
อืม
ภาษาละตินเนี่ยแปลว่าภูเขาหิมะโอลิมปิก
อ๋อเหรอ
แต่พอยานมาริเนอร์เก้าขององค์การนาซาที่ส่งขึ้นไปโคจรรอบดาวอังคาร ถ่ายภาพส่งกลับมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
ก็เห็นว่ามันไม่ใช่ภูเขาธรรมดา แต่เป็นภูเขาไฟ
แล้ว แล้วเขารู้ได้ไงอ่ะว่าเป็นภูเขาไฟอ่ะ
ก็เห็นร่องรอยของลาวาที่ไหลซ้อนทับกันเป็นชั้นๆไง
เออ แล้วทำไมภูเขาไฟมันใหญ่จังวะ
ที่ภูเขาไฟโอลิมปัสมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เพราะบนดาวอังคารมีแรงดึงดูดน้อยมาก
อืม
เลยทำให้ลาวาที่พุ่งมาจากปล่องภูเขาไฟในช่วงร้อยล้านปีเนี่ย มันทับซ้อนกันเป็นชั้น
อืมมันแบบสะสมกันอย่างเงี้ยเหรอ
ๆ อืม
โอ้
เมื่อไม่มีแรงดึงดูดที่กระทำต่อวัตถุ และเปลือกของดาวอังคารก็นิ่งไม่ขยับทำให้ไม่เกิดแผ่นดินไหว
อืม
ลาวามันก็เลยทับซ้อนเป็นชั้นๆ ไม่พังถล่มลงมา ก็เลยกลายเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลไปเลย
โอ้โห แม่งเชี่ยความรู้ใหม่ สุดยอดอ่ะ โคตรเจ๋งเลย
ช่วยแชร์ด้วยล่ะ
เออได้ได้ได้ แต่คุณนี่โอ้โหมีความรู้มากกว่าผมอีกนะเนี่ย งั้น ต่อไปคุณเป็นหมอแทนผมเลยแล้วกันนะ
ฮะ
เอานี่อ่ะ
เฮ้ย
เอานี่
หมอหมอเล่นอะไรเนี่ย
ถือถือไว้ถือไว้นะ
ฮะ
โอ้โหผมว่าคุณแม่งสุดยอดอะความรู้แน่นปึกฉลาดรอบรู้โอ้โหไปถึงดาวอังคารซ้ายสิเอาลุก ใส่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 
เล่นอะไรเนี่ย
เป็นหมอแทนผมไปเลย
อุ้ย
นี่เออ โอ้โห ไปนั่งนี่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 นั่ง
อุ้ย อะไรเนี่ยหมอ
นั่งเลย
โอ้
โอ้โห เป๊ะมาก ฝากคลินิกด้วยนะ ฉลาดขนาดนี้
ไปไหนอะ
เป็นหมอแทนผมเลย
เฮ้ย หมอ เฮ้ อะไรวะเนี่ย